ฝั่งนี้ดูจะเป็นแหล่งอารยธรรม
ฮะ
ต้องอะไรตุรกีแดนแห่งอารยธรรม
ตุรกีแดนอะไร
ตุรกี ตุรกี
เกี่ยวอะไรกับตุรกี
ตุรกี
อะไรวะตอนนึง เชฟหมีคุกกากก็ทำแต่อาหารกาก คุณค่าทางอาหารมันก็เลยมีแต่กาก
สห
แล้วก็อะไรวะแล้วก็
ตัวเล็กโคตรเถื่อน
ผู้เตือนก็ทำให้อาหารคนให้กลายเป็นอาหารหมา เฮ้ยพวกผักสู
เชฟหมี
ไม่หา คืนนั้นแบบแม่งขำทั้งคืน
<laughs> ไม่หา
ไอ้โปรตีน
แบบ
คาร์โบไฮเดรต โคตรฮา
โปรตีน โปรตีนโปรตีนโปรตีนเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยปีโปรตีนโปรตอน อะไรโปรตีนจากอะไร เหมาะกับเด็กช่วงวัยกำลังเจริญเติบโตแต่ผู้ใหญ่ชอบแย่งเด็กดู
ไม่เกลียด
เฮียน่ะ
โคตรเกลียดอะ เฮ้ยดูดิไอ้นี่เหมือนอุโมงค์เลยอะ
เขาต่อมาซื้อศัตรูแล้วนะ
เหมือนอุโมงค์อะดูดิ
เขาไม่ทำที่กั้นแล้วนะมันเปลือง
ตรงนี้ Enderman อยู่แน่ๆ
ทำดีจอดถ้าเกิดไม่ทำก็ตกไปตายหรอก
จากพวก
ก็มันทรัพยากรไม่พอ
พอสิ
เดี๋ยวอยากทำอะไรก็ทำ
เอาไหมล่ะทรัพยากรอะเอาไหมล่ะ เอาไปดิทรัพยากรอะให้
อ้าวตรงนี้มัน โคนี่อีกแล้ว
หันมาเอาเลยทรัพยากร
ฟัง
ไม่เอาเหรอทรัพยากร
โอ้แม่งเยอะเกินไปแล้ว
ไปดิ
ใช่ไหมทรัพยากร
ด้านหลังเนี่ย
โอ้ ทรัพยากรโอ้ ยอดจริงเลย แต่เขาไม่ทำที่กั้นอยู่ดี
มันเลวอะ เฮ้ยจ่อไปอีกฝั่งหนึ่งบ้างฝั่งนั้นไปอีกฝั่งหนึ่งบ้างดิ ฝั่งนั้นไปเยอะแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
ก็ทำดิ แต่ฝั่งนู้นมันดูไม่ค่อยมีดอยอะไรเท่าไหร่อะนะ
เนี่ยมีดาวหินอีกดาวนึงเนี่ยไม่เห็นคำต่อเนี่ยเห็นไหมดาวหินเนี่ย อาจจะเป็นนั่นก็ได้นะ
มีแต่ลาวา
เป็นเพชรหรือเปล่าดาวหินเนี่ย มีดาวหินอีกดาวหนึ่งจอดทำต่อไปดิ อีกฝั่งหนึ่งอะ
วันนี้ก็กำลังทำต่อไปเรื่อย
ทำฝั่งนี้ดิมีดาวหินตั้งหลายดาวที่เห็นไหมไม่มีอะไรอะไร แต่มาดูดิเจ้าบอกไม่มีอะไรมาดูดิมีดาวหินกี่ดาวอะ
เห็นแล้วล่ะว่าเยอะขนาดไหนเรียกว่าทำต่อไปเรื่อยๆดิ
ไม่มีทรัพยากรให้นายหมดแล้วอะ
เขาก็ทำทางนี้เรียกว่าทำทางโน้น
ได้นมมาแล้วเย้บิช
จะทำทางนั้นทำไมมาดีไม่ต้องทำทางนั้นหรอก จับไม่ได้แล้ว
นี่ไงตรงเนี้ยแหล่งอารยธรรม
ทีนี้มันหมูนี่ว่ะ
หรือประเทศ
มันตุรกีอ่ะ
redstone เนี่ยนะ
เรากำลังอยู่ในประเทศตุรกี
เจาะให้อีกฝั่งนึงเถอะเชื่อดิ
เจาะ เดี๋ยวกำลังเจาะอยู่โคนี่หว่าเอ้ย เขาว่าเราน่าจะทำป้ายติดนะว่าดาวนี้คืออะไรดาวนี้คืออะไร
ทำดิเดี๋ยวเขาไปทำป้ายนะเจาะไปต่ออีกฝั่งหนึ่งป่ะ
ทำดี
โอเคแปะทุกดวงนะ
เดี๋ยวแปะทุกดวงเลย ไอ้ดวงที่เรารู้แล้วไม่ต้องแปะหรอกแปะไอ้ดาวหิน wooden plank กับ
พอเพชรนั้นหายากสัตว์หมา
ใครมันจะให้หาง่ายๆล่ะ
บางที่ฝั่งนู้นอาจจะมีเพชรก็ได้
เหี้ยกาเวล อย่างนี้มันต้อง
ข้อทิ้ง ต้องกินโปรตีน
เลิกพูดเรื่องโปรตีนนะ จะบ้าตาย
คาร์โบไฮเดรต
เราได้ดาวกาเวลเอามาทำเหี้ยอะไรดีวะ
วิตา
จะบ้าตายตรงคาโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ย แล้วไอ้ดาว iron ที่ขุดไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำนะ
กาเวลมันทำอะไรได้บ้างวะ
ทำดอย
หา flint and steel ครับ
อ๋อมาหา flint เนี่ย
เออ
กาเวลมันมี flint โอเคเอาหมดแล้วมันไร้ค่าแล้วตรงนี้ โอ้โหแม่งดาวนี้มันดงเหี้ยแล้วเนี่ย ซอมบี้10 กว่าตัว skeleton 5ตัว creeper 5ตัว
มีเหรอ
เมื่อกี้มันตกน้ำไปแล้ว
ควาย
ถ้าไม่มีน้ำมีป่านนี้ตายหมดทุกตัวแล้วเนี่ย
จะลงไปบวกมันเหรอ
รอ render
พองเจาะเจาะ
ดาวได้ดาวอะไรวะ
นี่มันคือดาวอะไรลาวานี่วะ
iron อีกแล้ว iron เจอดาว iron แล้ว
เจอดาวลาวาวะ
เจอดาว iron แล้วจอบมาทำต่อนะ
นี่คือดาวลาวานะบอกไว้ก่อน ดาวที่มีปิดเอาไว้คือลาวา
เพชรนี่จะหาไงวะเพชรนี่ไม่หายากสัตว์
เพชรหายากกระตาย
ถ้าหาง่ายคนก็คงใช้กันเกลื่อน
มันหายากไอ้หนาเพชรอะ
ชอบเห็นไอ้กล่องเป็นแมงมุมทุกทีเลยไอ้ crafting table อะ แบบเห็นแบบไกลๆอ่ะ
เหี้ยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เห็นเหมือนเลย
ก็แม่งดำๆแล้วมีตาแดงๆอีก crafting table
ไม่แหลกอีกแล้วกู หักอีกแล้วขอยืมหน่อยสิ ไม่เอาเดี๋ยวทำก็หักอีก
หาอีก
เขาก็ไม่ให้
เราก็ไม่ให้
เชี่ยเราว่า
<laughs>
ไหนลาวาตรงไหนเดี๋ยวจะไปติดป้ายให้มันเป็นลาวา
นี่มันโคนี่เนอะ
จอบออกมาจอบออกมา
เออลองไปขุดแต่ตรงใจกลางนี้อาจจะเป็น iron ตรงใจกลางก็ได้เราจะไปรู้อะไร
ไม่มี ไอ้ผู้สร้างแบบนี้มัน confirm เลยเว้ย มันไม่มี ดาวนี้ดาวอะไรวะ
มันน่าจะมีลาวาซ่อนอยู่อะเนี่ย
นี่อันนี้ดาวอะไรอะจอบ
อันนั้นเป็นดาวลาวานะไอ้ดาวนั้นอะ แปะเอาไว้ว่าลาวา
ติดแปลว่าลาวา
ไอ้พวกพระสู
เฮ้ยไอ้พวกภาคสู
ฮาดีว่ะ เรียวทรัพยากรหมดแล้วอะส่งทรัพยากรมา
แล้ว
ไม่มีแล้ว
พวกภาคสู
เหลือแต่เนี่ย เฮ้ยจอบไปเอาต้นไม้เขาที่บ้านดิมันมี dirt อะไรเพียบเลยอะ
เดี๋ยวพูดก่อน
ที่บ้านอะมีทั้ง wooden plank dirt อะไรเพียบเลย
พูดไปก่อน ไอ้พวกภาคสู
เจอดาว iron ด้วยล่ะไปขุดมา
มึงยังหล่นมาไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยกูอ๋อคนละอันกัน
เฮ้ยพวกภาคสู
ถึงเวลาล่าแล้ว
ไปดาว iron มา
นั่นเราต้องขุดไปเราต้องทำทางไปต่อ
เนื้อหมูเอาเหี้ยหมูบิน
เอ้ยตก
เอ้ยอย่างนี้ดิเกียร์น่ะ
อะไร
อย่างนี้ไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาต
อะไรไม่อนุญาตเหรอ กลับมาเอาของ
อนุญาตได้อนุญาตใช้เพื่อความเร็วได้แต่ไม่อนุญาต
เฮ้ย teleport เราดิเรียว
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไม่เห็นมีของ
หาของมานานแล้ว teleport
รีบินอีกแล้วเหรอเนี่ยก็เอา wood นี่ไปทำเป็น wooden plank ดิ
แล้วใช้วูดเลยเหรอมันจะไม่เปลืองไปหน่อยเหรอ
ไม่เปลืองเว้ย wood ตั้งเยอะ
เออเขาก็มีเยอะหนัก เซลไว้สัก16อันแล้วกัน
แล้วกูวางของก่อนวันนี้มีเยอะเกินไปละ
วูด
เอา cobblestone ไป
redstone นะ
dirt
ก็เอาไปทำ
redstone ตัว
ไป
wooden plank ดิจอดให้ wood ทำไม ใช้ wooden plank
wool มีแค่สองอันนะ
cobblestone
วูมีแค่สองอัน
bone เอาไว้ใครอยากได้
อา glowstone flint
เอาไปทำของ
bone ตัวนี้ไร้ประโยชน์มาก
แม่งเท่ว่ะ
ไฟฟลิน ไหนฟลินอยู่ไหนฟลิน
ชอบไม้ว่ะไม้แม่ง
เนี่ย
ดูฟลินหน่อยดิฟลินโอ้โห
ขาว
เอ็ก
นั่นฟลินเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรวะซอมบี้แม่งโดดลงมาจากดาดฟ้าโคตรโปรอ่ะแบบดักซุ่มโจมตีอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยบัวทำเตียงได้แล้วทำเตียงได้แล้ว
เดินเดินอยู่แม่ง
เออแล้วก็โคนี่มี หลายกองเลยเนี่ย
ไม่มีวูดอ่ะ
ซอมบี้แม่งโปรอะนับถือ
ทำอะไร
แม่งซุ่มโจมตีเว้ยแบบโดดลงมาจาก อะไรวะข้างบนแล้วแม่งก็ จัดการ ตบเขาเข้า
ทำเตียงได้แค่2 อันเองอ่ะ
ขอ iron หน่อยดิ ขอนะ21 อัน
ก็อยู่ไม่เหรอโอเคได้ไปเยอะแล้วไม่เหรอ
ก็ขอใหม่ไง
ทำเตียงได้2 อันอ่ะ
creeper โตไปแล้วเยี่ยมมาก
ทำเตียงได้2 อันอ่ะอาลี
ไอ้พวกรากสู
ขาดวูอีก2 อัน
<laughs> ตายใส่หมด
ขาดวูอีก 2 อัน
แล้วอีกอันนึงเหรอ
ขาดวูอีก2 อันก็คือทำเตียงได้แค่2 อัน บ๊ายบายขอหลับก่อน
ไอ้พวกรากสูไม่นะ creeper
มา
ปู ไม่ตายไว้ปรู
เหลือจอบอะจอบบอกเกมไปตรงนี้
ไอ้พวกพรากสู
ช่างเถอะอาลีไม่ต้องนอนหรอกให้ครบ3 ก่อน
พรากสูตกน้ำหมดแล้วเลย
นี่ดาว iron ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่รู้ ขุดไปเรื่อยๆดิ เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะดาวโคนี่หว่า
เอาดาวโคไอ้สัส เมื่อดาว iron
ติดไว้ด้วย ว่านี่คือดาวโค ไปไหนต่อ ไปดาวข้างต่อ
โอ้โหดาวดวงยักษ์นั่นดาวเลยว่ะ
อย่าเพิ่งบินไปก่อนดิ อย่าไม่ไอ้พวกพรากสู
เกือบดูดาวดิดาว หน้าต่อมากเลย
อย่าบอกนะว่าเป็นดาวอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบ โอ้ชิตพรากสู
Absolutely.
บอกแล้วว่าเป็นดาวอะไรจอบบอกแล้วนะ
บอกเลย
ดุมดาวดาวดามาดุมดาวดาว
เฮ้ยทำไมอยู่เลือดลดวะ เฮ้ยยาเดี๋ยวไหม้หมดไอ้ เดี๋ยวทางเดินมันไหม้
ภาคถู
เดี๋ยวแม่งไม่เลิก ไอ้พวกพรากสู
ไม่เลิกอะไร
Enderman.
เอ้ยใครเปิดอ่ะ ใครเปิดอะโคตรเลว
What's up guys, Enderman.
รถสับกายอยู่ก็ภาคสู
What's up พรากสู เฮ้ยแม่งเกิดบนดาวที่มีแสงสว่างเยอะๆเนี่ยนะโคตรโปร
ตัวอะไร
ไอ้พวกฟรอกฟู
อะไรตัวอะไร
สเก โดนบวกดองเรียบร้อย เพราะมันพราก
เจอภาคอยู่
บวกผักสู Enderman ทำไมตายง่ายอย่างวะ
ก็แม่งกาก
แม่งไม่ร้องอ่ะอีโม
ซึ่งเหมือนโดนตัวอะไร
เฮ้ยดาว iron ของแท้
ขุดเลยเว้ย เขาเจอดาวที่เต็มไปด้วย creeper และก็สเก
ไหนดาว iron ไหน
ซึ่งพร้อมจะบวกเขาทุกเมื่อ
ไหนดาว iron
วะก็ teleport มาดิ
ดาว iron อยู่ไหน
มาโดนแม่งบวก
มันอยู่ใสดาว iron
creeper ต่อยกัน เอา creeper แม่งระเบิดเพื่อนมันตายเรียบเว้ยโคตรแจ่มอะ
ดาว iron อยู่ไหนดาว
creeper มันอาวุธอย่าง
iron อยู่ไหน
creeper ระเบิดพวกสเกแล้วก็อื่นๆตายเรียบ
เขารอให้มันตกน้ำหมดเลย
คน เป็นคนดีจริงๆเลยไอ้พวกภาคสู
<laughs> มันชมหรือด่าเขาเนี่ย
ตกน้ำหมดเลยดูดิข้างล่างอะตรงใต้น้ำเนี่ยมี ปาร์ตี้
ไม่
ภาคสูนักใช่ไหมแกถูกกำจัดซะ
จะพากสื่ออะไรอีกแล้วเฮ้ย